ทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ สัตถีสังวชลุตระปัญจสตาธิกานิ ทเวสังวสรสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุบันนากาลวเสนะ สาวนมาสสะสัตถีสติมังทินัง วารวเสนะปนะ โสรวาโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลักขณนา สันลักเขตัพพาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดือนแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,560 พรรษา ปัจจุบันสมัย สิงหาคมมาศ สุรทินที่ 26 เสารวาน พระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดือนแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจะตังเวทิตโพวินยูหีติ ณวโรกาสบัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในพระธรรมคุณคาถา พรรณนาถึงพระคุณแห่งพระธรรม อันสาธุชนพึงน้อมนำไปเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจริตอัธยาศัย ให้เกิดความผ่องแผ้วในดวงจิต ดำเนินชีวิตด้วยสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่ฐานะภาวะแห่งเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ตามเค้าแห่งพระธรรมเทศนา ซึ่งปรากฏในพระธรรมคุณคาถา บทปัจจตังเวทิตโพวินยูหิว่า คำว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ เป็นพระธรรมคุณข้อที่ 6 อันเป็นข้อสุดท้ายมีคำแปล มีความหมายว่าพระธรรมอันวิญญูชนทั้งหลาย พึงรู้ได้เฉพาะตน ได้แก่วิญญูชนผู้เข้าถึงวิมุตติ ย่อมรู้รสพระสัทธรรมเฉพาะตน เพราะเป็นสิ่งที่พึงจะบอกใครให้เชื่อได้ด้วยลำพังคำพูดไม่ได้ เพราะว่าผลอันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมนั้น ทุกคนที่น้อมนำเอาธรรมไปปฏิบัติ จะรู้สึกถึงผลแห่งพระธรรมด้วยตัวเอง จะรู้แทนกัน ปฏิบัติแทนกัน หรือแม้จะอธิบายให้ทราบชัดเหมือนการปฏิบัติ จะเกิดความรู้ด้วยตนเองไม่ได้ ท่านจึงกล่าวพระธรรมข้อนี้ว่า ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ เป็นธรรมอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีจุดมุ่งหมายที่สำคัญก็เพื่อละและทำลายกิเลสตัณหาให้หมดสิ้นไป เพราะปัญหาทุกอย่างเกิดจากกิเลสตัณหาเป็นปัจจัยสำคัญ การปฏิบัติเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายนั้น เป็นเรื่องที่แต่ละบุคคลช่วยกันไม่ได้ แบ่งกันไม่ได้ หมายความว่าคนหนึ่งจะช่วยอีกคนหนึ่ง ขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงหรือหมดลงไปไม่ได้ หรือว่าคนหนึ่งปฏิบัติอีกคนหนึ่งจะคอยรับผลก็ไม่ได้ เป็นเรื่องเฉพาะตนจริงๆ เหมือนปฏิบัติได้แล้วผลอันใดปรากฏขึ้นก็เป็นเรื่องทราบเฉพาะตนทั้งสิ้น จะบอกให้ผู้อื่นทราบเหมือนอย่างที่ตนเองทราบไม่ได้ จะแบ่งให้ผู้อื่นชิมเหมือนโภชนาอาหารไม่ได้ คนที่ทราบนั้นก็เฉพาะวิญญูชน เจ้าของผู้ลงมือปฏิบัติเท่านั้น ผู้อื่นที่ไม่ได้ปฏิบัติจะไม่รู้โอกาสทราบ จะไม่มีโอกาสทราบได้เลย ฉะนั้น พระธรรมอันวิญญูชนทั้งหลายพึงรู้ได้เฉพาะตนที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นี้ จะมีคุณค่าหรือมีประโยชน์แก่ตนแค่ไหน เพียงไรเป็นสิ่งที่พึงจะรู้ได้ เข้าใจได้ เห็นได้ ยินดีได้เฉพาะตน ผู้ใดมิได้ปฏิบัติ เช่น เข้าสมาธิไม่ได้ ก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่าสมาธิคืออะไร มีประโยชน์อย่างไร ส่วนผู้ที่ปฏิบัติได้ ก็ย่อมจะรู้ได้เฉพาะตน หรือได้ที่ตนคล้ายกับการรับประทานอาหารดังกล่าวแล้ว ซึ่งจะรู้ว่ารสอร่อยหรือไม่อร่อย จืดหรือเผ็ด หรือมีรสประการใดมีประโยชน์อย่างไร เรื่องนี้ไม่ต้องถามผู้อื่น เพราะถึงแม้จะถาม แต่ถามเขาไม่ได้ รับประทานอาหารชนิดเดียวกับเรา ถึงอธิบายไปเขาก็ไม่อาจรู้ได้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนทุกอย่างล้วนมีลักษณะอย่างนี้ทั้งสิ้น ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอได้โปรดย้อนไปถึงพระธรรมคุณกถาข้อที่ผ่านมา ได้เคยเปรียบไว้ว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นั้น เปรียบเหมือนเพชร คนที่กำลังกำเพชรไว้ในมือ ซึ่งตนเองแน่ใจว่าเป็นเพชรแท้ ไม่ใช่เพชรเทียม จึงพร้อมที่จะแบมือ และท้าทายให้ผู้อื่นมาดู และเนื่องจากเป็นเพชรแท้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครเมื่อใดได้เห็นและรู้จักค่าของเพชรแล้ว ก็ย่อมอยากจะได้มาไว้เป็นทรัพย์สมบัติของตน นี่คือความหมายของคำว่าโอปนยิโก ซึ่งได้ชี้แจงแสดงมาก่อนแล้ว แล้วเนื่องจากพระธรรมแม้จะเปรียบเหมือนเพชร แต่ก็เป็นเพชรไม่อาจจะซื้อได้ด้วยเงิน หรือแลกเปลี่ยนได้ด้วยวัตถุอย่างอื่น เพราะเพชรในที่นี้ก็เหมือนกับความรู้ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เรียน แต่เราจะขอซื้อความรู้จากผู้อื่น และจะให้มีความรู้เหมือนผู้อื่นนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เข้าลักษณะที่ว่าไม่เรียนย่อมไม่รู้ ไม่ดูย่อมไม่เห็น ไม่ทำย่อมไม่เป็น ฉะนั้น พระธรรมเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติด้วยตัวของตัวเราเอง และในเมื่อปฏิบัติแล้วจะมีคุณค่าอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร เรื่องนี้จะรู้ได้ด้วยตนเอง และก็เป็นสิ่งที่แน่นอนว่าเมื่อเราปฏิบัติธรรมได้ เช่น สามารถเข้าสมาธิได้ เจริญวิปัสสนาได้ ละกิเลสตัณหาได้ เราก็จะรู้ว่าธรรมที่เราประพฤตินั้น ธรรมที่เราปฏิบัตินั้น มีคุณค่าอย่างไร และในเมื่อเรารู้จักค่าของธรรมนั้น ของตัวเราเอง ใครจะมาพูดชักจูงหรือแนะนำให้เราว่าการมีธรรมไม่ดีอย่างนั้น ไม่ดีอย่างนี้ หรือการปฏิบัติธรรมไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติได้แล้ว ไม่มีใครสามารถชักจูงได้เลย เป็นอันขาด เขาจะมีความเชื่อมั่นในคุณค่าของธรรม เพราะเขาได้รู้ด้วยตัวของเขาเองแล้วว่าพระธรรมมีคุณค่าอย่างไร ผลของพระธรรมได้ประจักษ์ชัดอยู่ในดวงใจของเขาตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่วิญญูชนจะรู้ได้เฉพาะตัวหรือรู้ได้ที่ตัว อนึ่ง ของท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย พึงสังเกตคำว่าวิญญูชน ซึ่งแปลว่าผู้รู้แจ้ง หรือผู้ที่เข้าใจดี ธรรมะเป็นสิ่งที่วิญญูชนจะพึงรู้ได้เฉพาะตน อันนี้ย่อมหมายถึงว่า คนที่ไม่ได้ศึกษาธรรม หรือศึกษาแล้วแต่ยังไม่รู้แจ้ง ก็ไม่อาจที่จะรู้จักค่าของธรรมด้วยตัวเอง ถ้าหากเขาจะเชื่อว่าธรรมมีประโยชน์อย่างไร ก็เป็นการเชื่อตามผู้อื่น ความมั่นใจในตัวเองเขายังไม่มี แต่ถ้าหากรู้แจ้งเมื่อไหร่ เขาจะรู้จักค่าของธรรมเมื่อนั้น ซึ่งการรู้จักค่านี้เป็นการรู้จักด้วยตัวเองลักษณะ อันนี้โปรดจำให้ดี เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนั้น จะต้องมีลักษณะพิเศษอันนี้อยู่เสมอ อันใดที่ไม่อาจจะรู้แจ้งได้ด้วยตัวเอง อันนั้นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า การเรียนธรรมหรือการปฏิบัติธรรม จริงอยู่ในครั้งแรก เราต้องศึกษาตำราเชื่อตามผู้สอน แต่ถ้าหากความเชื่อของเรายังอยู่ในลักษณะที่ต้องฝากไว้กับตำราหรือผู้สอน ก็แปลว่าเรายังไม่ถึงธรรม ธรรมที่เราจำได้หรือเรามีอยู่ ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกเราปฏิบัติตามได้ เช่น พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีความซื่อสัตย์ มีความขยันอดทน ไม่เบียดเบียนใคร เราเห็นด้วยและเราก็ได้ปฏิบัติตามด้วย แต่ตราบใดที่เรายังอธิบายไม่ได้ด้วยตัวเอง หรือยังไม่ได้ซึ่งเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีความซื่อสัตย์ ทำไมเราจึงต้องมีความขยัน ทำไมเราจึงต้องมีความอดทนอดกลั้น ทำไมจึงต้องคิดเบียดเบียนใครไม่ได้ ถ้ายังไม่เข้าใจเหตุผล หรือไม่เข้าใจที่มาของธรรมเหล่านี้อย่างแจ่มแจ้ง ก็แปลว่าเรายังไม่ใช่วิญญูชน และนับย้อนมาถึงว่าเรายังไม่รู้จักค่าของธรรมจริงๆ อีกด้วย และเมื่อเป็นเช่นนี้ ความเชื่อที่มีต่อธรรมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตามสิ่งแวดล้อมหรือตามคนอื่น ได้เคยชี้แจงแสดงมาในทุกข้อว่าธรรมทุกบทที่กล่าวถึงเรื่องธรรมคุณนี้ ท่านหมายถึงธรรมในโลกุตระทั้งสิ้น ก็เพราะโดยธรรมดาถ้าหากผู้ใดยังละสักกายทิฏฐิไม่ได้ จิตยังไม่ตกถึงกระแสพระนิพพาน คือยังไม่พบกับความว่าง ความเป็นอิสระ หรือการออกไปจากรูปนาม ถ้าหากผู้ใดไม่พบกับภาวะเช่นนั้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ที่จะรู้แจ้งด้วยตัวของตัวเขาเองว่าธรรมะแต่ละข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นั้น มีความสำคัญอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร แต่สำคัญอยู่ที่มีจิตตกถึงกระแสพระนิพพานแล้ว หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่า สักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิ ได้เด็ดขาดว่าแล้ว ก็จะรู้แจ้งได้ด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่ออกมาจากภายในจิตใจของตน ไม่ใช่เป็นความรู้แจ้งที่มาจากภายนอก คือจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งทีเดียวว่าจุดหมายปลายทางของชีวิตที่แท้จริงนั้นก็คือความว่างเปล่า ความเป็นอิสระ หรือการออกไปพ้นจากนามรูป เพราะด้วยการเข้าถึงภาวะนี้เท่านั้น จึงจะสามารถเอาชนะทุกข์ได้ทุกอย่าง เพราะทั้งหมดจะมีความรู้แจ้งในสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริงอีกด้วย สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรม หรือความหลุดพ้นนั้นจะเห็นได้ชัดว่าหากพลังหรือคุณธรรมพื้นฐานไม่พอ ก็ไม่อาจที่จะหนีไปให้พ้นจากบ่วงแห่งโลกิยะได้ คล้ายกับเราจะข้ามฝั่ง ถ้าไม่มีเรือหรือแพ เราก็อาจจะข้ามไม่ได้ และเราจะอยู่ฝั่งนี้ ไม่ข้ามไปฝั่งนู้นก็ไม่ได้ เพราะฝั่งนี้มีอันตรายมาก ส่วนฝั่งนู้นมีความปลอดภัยทุกอย่าง มีความสุขสบายทุกอย่าง เพราะเหตุนี้จึงต้องพยายามสร้างเรือหรือแพที่เป็นภาชนะในการข้ามแพ และการว่ายน้ำข้ามไปโดยไม่ต้องอาศัยเรือหรือแพก็ไม่ได้ เพราะแม่น้ำกว้างมาก มีสัตว์ร้ายชุกชุม และยังมีอันตรายต่างๆที่เกิดจากน้ำอีก เช่นคลื่นจากสัตว์ร้ายที่จะเป็นอันตรายมากนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องสร้างเรือหรือแพ ในทำนองเดียวกับ คนที่ยังมองไม่เห็นฝั่งคือยังมองไม่เห็นพระนิพพาน ยังไม่เข้าใจเรื่องพระนิพพาน เขาก็จะมีความสงสัยอยู่เสมอ หรือ ไม่ก็ลังเลว่าการทำความดีหรือการมีคุณธรรมต่างๆ จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงหรือไม่ เป็นสิ่งที่จำเป็นจริงหรือไม่ ยิ่งมาได้เห็นบุคคลประพฤติทุจริตแต่กลับร่ำรวยหรือมีอำนาจ ก็อาจจะทำให้เขาเห็นไปว่าทำดีไม่ได้ดีจริงเสมอไป ทำชั่วอาจจะได้ดีก็ได้ ถ้าหากรู้จักทำให้เป็นหรือฉลาดในการทำ นี้คือลักษณะของคนที่ไม่ใช่เป็นวิญญูชน ซึ่งยังมองไม่เห็นคุณค่าของธรรมจริงๆ ด้วยตัวของเขาเอง ทั้งนี้เพราะ เขายังมองไม่เห็นฝั่งโน้นคือพระนิพพาน ส่วนผู้ที่มองเห็นฝั่งโน้นแล้ว ทุกคนย่อมจะรู้จักคุณค่าของธรรม ด้วยตัวของเขาเองว่า พระธรรมนั้นมีคุณค่าประเสริฐยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เพราะอย่างอื่นช่วยให้พ้นทุกข์ไม่ได้ นอกจากการ เป็นการช่วย ชั่วคราวเท่านั้น และจะช่วยให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ไม่ได้ มีข้อสังเกต ที่บางคนท่านอาจจะสงสัย พระธรรมข้อสันทิโกกับปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ ดูจะมีความหมายเหมือนกัน เหตุไซจึงต้องมาแสดงซ้ำอีก ข้อนี้โปรดพิจารณาให้ดี คำว่า สันทิโกนั้นหมายความว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นั้น เราไม่ได้จำเป็นที่ต้องเชื่อตามตำราหรือตามผู้สอน เพราะถ้าเป็นคำสอน ของพระพุทธเจ้าจริงๆ แล้วเราสามารถทดสอบหรือพิสูจน์ได้ ด้วยตัวเองว่าธรรมะที่สอนกันมาหรือที่มีอยู่ในคัมภีร์นั้น ผิดหรือถูก ส่วนคำว่าปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ หมายความว่าธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นั้น มีคุณค่าหรือมีประโยชน์จริงหรือไม่ ข้อนี้จะรู้ได้ด้วยตัวเอง และเป็นการรู้เฉพาะตัว ด้วยเหมือนการรับประทานอาหาร ถ้าหากคนไหนได้รับประทาน เขาจะรู้จักรสอาหารด้วยตัวเขาเอง แต่ถ้าหากคนไหนไม่ได้รับประทาน ก็ไม่อาจจะรู้ได้เฉพาะฉะนั้น ผู้ที่จะได้ชื่อว่ารู้จักค่าของธรรมด้วยตัวของเขาเอง นั้นก็ต่อเมื่อต้องมีการปฏิบัติเพียงแต่เรียนรู้เฉยๆ แม้จะจำไว้ได้แม่นยำ พร้อมทั้งมีความเข้าใจดี แต่ถ้ายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติ หรือปฏิบัติแล้วยังไม่ได้ผล ก็จะเหมือนกับคนที่รู้แต่เพียงว่าอาหารอยู่ที่ไหน เขาเรียกว่าอะไร อาหารอะไร เขาว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ซึ่งเป็นการรู้ตามเขาบอก ความมั่นใจในตัวเองไม่มี เพราะยังไม่ได้ลงมือชิม อนึ่ง เนื่องจากรสของพระธรรมเป็นรสที่ประเสริฐกว่ารสทั้งปวง เพราะฉะนั้นคนไหนถ้าลงว่าได้รู้จักรสของพระธรรมที่จะไม่ติดใจใฝ่หาเป็นสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้ และในเมื่อตนเองปฏิบัติดีขึ้นโดย ลำดับ ก็ยิ่งจะรู้จักค่าของธรรมลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในเรื่องนี้ขอให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า สมมุติว่าแหวนเพชร สร้อยเพชร หรือเครื่องประดับอะไรก็ตาม มันจะมีคุณค่าหรือไม่ ความสำคัญอยู่ที่ความนิยมของคนส่วนใหญ่คือแปลว่าคุณค่าของตัวมันเองไม่มีจริงๆ เช่น ถ้าคนทั้งหลายไม่นิยมเพชร เพราะมันมีมาก หรือเอาไปแลกเปลี่ยนกับอะไรก็ได้ เพชรก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า ส่วนพระธรรมไม่เหมือนกับเครื่องประดับ ถึงผู้หนึ่งผู้ใดจะนิยมหรือไม่นิยมก็ตาม หรือคนทั้งโลกลงความเห็นว่าธรรมไม่ใช่สิ่งสำคัญ ไม่ใช่สิ่งสำคัญจำเป็นสำหรับชีวิต หากโลกนี้ ธรรมก็ยัง เป็นสิ่งมีคุณค่าอยู่ตลอดเวลา เพราะใครก็ตามถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมเช่น สามารถเข้าสมาธิได้ ทำจิตให้สงบจากนิวรณ์ได้ เขาก็จะไม่เชื่อตามคนอื่น แต่เขาจะยืนหยัดอยู่ตลอดเวลาว่าธรรมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มีคุณค่ามากที่สุด และเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตจริงๆ แม้คนทั้งโลก จะไม่เห็นด้วยกับเขา แต่เขาก็จะไม่หวั่นไหว ไม่คล้อยตามคนอื่นนี้ คือลักษณะที่แน่นอนในเรื่องของ ธรรมของพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีคุณค่า อนัตอย่างไรเป็นสิ่งที่วิญญูชนทั้งหลาย พึงจะรู้ได้ด้วยตัวเองและรู้ได้เฉพาะตน เพราะเหตุนี้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคจึงสรุปความหมายว่า พระธรรมคุณข้อที่ 6 คือ ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ นี้ไว้ว่าโลกุตตรธรรมนั้น อันวิญญูชนคนรู้แจ้งทั้งหลายแม้ทุกข้อ อันดับมีชนชั้นอุคติตันยูบุคคล เป็นต้นจะพึงรู้ได้ภายในจิตใจของตนเองว่า มรรคเราได้เจริญแล้ว ผลเราได้บรรลุแล้ว นิโรธเราได้ทำให้แจ้งแล้ว นิพพานเราได้ทำให้แจ้งแล้ว ดังนี้เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตนภายในจิตใจของตนเองโดยแท้จริง ได้ชี้แจงแสดงมาในพระธรรมคุณคาถาข้อที่ 6 ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้